สวัสดีค่ะ ชาวปีมะเส็งหรือปีงูเล็กนะคะก้าวเข้าสู่ปี 2564 ปีนักษัตรปีฉลูชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน แต่ก่อนอื่นแม่หมอจะขอแนะนำนะคะไพ่ Guide Spirit Animal จิตวิญญาณแห่งสัตว์คุณได้ไพ่ปลาคราฟ ปลาคราฟเนี่ยมีความเชื่อว่าเป็นสัตว์นำโชค เป็นปลานำโชค ใครได้เลี้ยงนะคะ หรือใครได้ครอบครอง จะมีความร่ำรวย มีความโชคดีเกิดขึ้น ไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเป็นไปได้สำหรับคุณ ปลาคราฟไม่ว่าจะอยู่บ่อใหญ่บ่อเล็ก เขาเป็นปลาที่มีคุณค่า มีมูลค่านะ เพราะฉะนั้นตัวคุณก็เช่นเดียวกัน มะเส็งเป็นคนที่มีความสามารถ มีคุณค่าในตัวเอง มีทักษะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นเลย แต่ด้วยลักษณะนิสัยที่ไม่ชอบ การแสดงออกให้ใครเห็นนั้นเรื่องของความเก่งกาจชอบปิดทองหลังพระ คุณเองก็เลยเหมือนรู้สึกว่าคุณไม่เก่งจริงๆ ปีมะเส็งเป็นปีที่เก่งมาก โดยเฉพาะการงานอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องใช้ทักษะความสามารถพิเศษมะเส็งทำได้ดี สำหรับใครก็ตามนะคะที่ยังมีความสับสนว่าคุณเป็นปีนักษัตรปีมะเส็งไหมหรือเป็นปีนักษัตรใดนะคะแม่หมอได้เขียนคำบรรยายคำอธิบายไว้ใต้คลิปแล้วลอง เข้าไปอ่านดูนะมันมีหลากหลายความเชื่อมันมีหลากหลายการใช้เรื่องของปีนักษัตรคุณก็ ลองทำความเข้าใจดูแล้วกันก้าวเข้าสู่ปี 2564 มันยังมีความเครียดนะคะความกังวลความวิตกกังวลความคิดมากคิดเยอะแฝงอยู่คุณได้ไพ่9ดาบคุมดวงชะตาอยู่นะอาจจะเพราะว่ามันต่อเนื่องจากปี 2563 ในเรื่องของระบบเศรษฐกิจก็ดีในเรื่องของระบบ เรื่องของโรคระบาดก็ดีนะคะกิจการการงานต่างๆเนี่ยมีความติดขัด นะบางคนเนี่ยลูกหนี้เลื่อนไม่ยอมจ่ายหนี้นะคะถ้าเกิดคุณทวงถามไม่ได้ อาจจะมีการฟ้องร้องคดีความเกิดขึ้นในปี 2564 ช่วงมกราคมกุมภาจะเป็นช่วงเดือนที่คุณเครียดโดยเฉพาะเรื่องของการงานการเงินมากที่สุด นะเพราะฉะนั้น พยายามทำใจให้มันแบบเข้มแข็ง เดี๋ยวพอพ้นปลายมีนานะจังหวะชีวิตของคุณโอ้โหจะเริ่มก้าวหน้าไอสิ่งที่เหนื่อยยากไอสิ่งที่ลำบากมาตลอดแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ดีพอคุณอาจจะไม่เก่งพอไม่เก่งเหมือนคนนั้นไม่เก่งเหมือนคนนี้คุณใจเย็นๆจังหวะชีวิตของคุณความโชคดีของคุณมันกำลังจะก้าวเข้ามาแล้วตั้งแต่ปลายเดือนมีนาจำไว้ให้ดีนะคะแต่ต้นมกราคมกุมภามีนาเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณโอ้โหต้องผ่านความปวดหัวความเครียดต่างๆนะมันต่อเนื่องอะนะมันจะฟื้นก็ไม่ฟื้นโอ้โหมันก็ยังไม่เท่าไหร่โดยเฉพาะเจ้าของกิจการ ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีความอึดอัดมีความเจ็บปวดแฝงอยู่นะนอนไม่ค่อยหลับ เงินก็ต้องเอามาใช้ กู้หนี้เขามาลงทุนโอ้โหมันหมุนทุกอย่างค่าบ้านค่ารถโอ้โหมันต้องใช้จ่ายทุกอย่าง มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกนะระมัดระวังเรื่องการฟ้องร้องคดีความไม่ใช่ว่าคุณจะฟ้องเขาได้อย่างเดียวคุณเองก็ต้องระวังด้วยถ้าเกิดคุณมีสัญญากู้หนี้ยืมสินอะไรพยายามเคลียร์ให้ได้นะพยายามจัดระบบหรือว่าคุยกับเจ้าหนี้ให้รู้เรื่องนะว่าคุณไหวไหมขอได้ไหมเลื่อนได้ไหมคุยให้เคลียร์ไม่ต้องแบบนั่งนิ่งๆไปจนเกิดปัญหาแล้วคุณแก้ไขอะไรไม่ได้คุณต้องเตรียมรับมือกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะในเรื่องของการงานอย่างที่บอกเริ่มมีทิศทางที่ดีช่วงปลายเดือนมีนานะคะแต่มันจะเป็นในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปจำไว้นะคะถ้าอะไรที่เราแก้ไขปัญหาไม่ได้เว้นแต่ในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของเครดิตเรื่องของการเงินนะในเรื่องของการงานถ้าเราเร่งมันไม่ได้นะเราไม่รู้จะทำไงเราทำดีที่สุดคุณต้องทำดีจนที่สุดนะคุณปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาบ้างนะไม่เช่นนั้นการไปกดดันตัวเองมันจะทำให้คุณเครียด จังหวะดีๆมันต้องมีเข้ามาพอผ่านช่วงปลายมีนาไปแล้วมันค่อยเป็นค่อยไปนะคะเกือบเกือบปลายปีโอ้โหงานเจริญก้าวหน้าการเงินก็เข้ามาคุณสังเกตไหมว่าคุณได้ไพ่ แจ็คคิงเหรียญนะคิงเหรียญหรือเขาเรียกเจ้าสัวเหรียญ พวกเนี้ยรวยแน่นอน คุณไม่รู้ล่ะนะไอช่วงปี 2563 จนเข้าสู่ปี 2564 คุณจะเจอปัญหาใดก็ตามจนคุณคิดว่าโอ้ยชีวิตฉันไม่มีทางสำเร็จโอ้ยชีวิตฉันแม่งไปไม่ได้อีกแล้วอะนะทำงานประจำอะไรเงินเดือนก็อาจจะโดนลดหรือไม่ก็โดนให้ออกจากงานไม่รู้จะไปทิศทางใดแต่จงเชื่อทักษะความสามารถของคุณจะนำพาคุณไปสู่ความร่ำรวยทุกการเปลี่ยนแปลงจำไว้นะคะจะนำสู่หนทางใหม่ๆเสมอเพียงแต่ว่าคุณจะมองเห็นโอกาสที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ในจังหวะที่เราเจอวิกฤตการณ์แม่หมอเข้าใจนะบางคนอะแม้กระทั่งแม่หมอเองอะเวลาที่เราเครียดเวลาที่เราทุกข์เรามองไม่เห็นอะไรเลยมันทุกอย่างมันเป็นลบไปหมดอะไม่รู้จะทำอะไรนะจังหวะชีวิตที่เราขยับตัวไม่ได้อะไม่รู้จริงๆแต่ พยายามต่อสู้ไปพยายามอดทนไปเดี๋ยวถ้าเกิดคุณยังไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาโอ้โหคุณจะต้องเจอช่องทางชีวิตใหม่ๆแล้วช่องทางใหม่นี่แหละคือความเจริญก้าวหน้าคือความร่ำรวยคุณจะเป็นปลาคาร์ฟไม่ว่าจะอยู่บ่อเล็กบ่อใหญ่จะอยู่ที่ไหน เขามีคุณค่ามีมูลค่าในตัวเองความร่ำรวยมันจะมาหาคุณเองแบบที่คุณไม่คาดคิด
สำหรับในเรื่องของความรักคนที่มีแฟนคนที่มีครอบครัวนะคะก็จะเป็นจังหวะที่คุณสามารถประคับประคองความรักให้ผ่านพ้นต่ออุปสรรคไปได้ด้วยดีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลดการพูดจา ต้องลด การประชดประชันกันนะคะชีวิตของคุณเนี่ยจะผ่านไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะปลายปีไปแล้วอะไรมันก็ดีไปหมดนะการเงินการงานหรือความรักแต่ถ้าสำหรับคนเป็นโสดนะคะแม่หมอยังมองว่าต้นปีน่ะก็ยังโสดอยู่นะมันจะเริ่มมีคนมาเป็นเพื่อนคุณนะคะเริ่มเข้ามาในลักษณะความเป็นเพื่อนเนี่ยก็คงปลายปีไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของคุณเนี่ยน่าจะมีคนเข้ามาก็คงจะต้องรอ ให้แน่นอนเนี่ยก็คือปี 2565 เพราะฉะนั้นปีนี้สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองไปก่อนใจเย็นๆนะจ๊ะสุดท้ายนะคะแม่หมอจะให้เคล็ดลับนะคะสำหรับปีมะเส็งเห็นก้าวดาบขึ้นแล้วก็เป็นห่วงบางคนเนี่ยที่มีความเครียดในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของ ปัญหาเรื่องของเงินทองนะคะครั้งหนึ่งเนี่ยแม่หมอเคยพาลูกดวงคนหนึ่งไปไหว้ พระแท่นพระเจ้าตากที่แถวตลาดภูนะคะวัดอินนะทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณแม่หมอบอกไว้เผื่อในวินาทีที่คุณเองก็มองหาอะไรไม่ได้แล้วอ่ะเข้าใจอารมณ์นี้นะ ตอนนั้นน่ะลูกดวงแม่หมอก็ต้องปิดบ้านหลักล้านนะหาไม่ได้เครียดมาก ก็ไปไหว้พระแท่นพระเจ้าตากจังหวะนะคะ เขาได้เงินมาก้อนหนึ่งจากญาติเขาเนี่ยแหละมาปิดบ้านแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ก็ปาฏิหาริย์อย่างไม่น่าเชื่อนะแต่เขาไปกราบไหว้แบบ ด้วยความศรัทธานะคะสิ่งหนึ่งนะเคล็ดลับอย่างหนึ่งพระเจ้าตากชอบข้าวต้มมัดนะจ๊ะใครจะบนใครจะอะไรก็ลองไปขอพรดูนะขอพรด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อมั่นชีวิตของคุณจะต้องผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนหรือถ้าใครยังไม่รู้นะวัดอรุณ จังหวะดีๆนะคะไปตอนเช้าๆหน่อยไปลอด พระแท่นพระเจ้าตากมีความเชื่อว่าชีวิตเราจะได้เกิดใหม่ชีวิตเราจะได้พบกับแสงอรุณรุ่งอรุณนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลปกติแม่หมอจะไม่บอกลงเข้าไปในคลิปนะคะเพราะว่ามันมีหลากหลายคนที่เข้ามาเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะแต่อันเนี้ยเห็นว่าก้าวดาบมันขึ้นสำหรับปีมะเส็งก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวใครจะเครียดไม่มีทางออกไม่มีใครช่วยอะไรได้งั้นก็ลองไปทำบุญดูลองไปแก้ดวงดูนะคะมันอาจจะเป็นจังหวะที่ดีทำให้คุณเนี่ย ประสบกับความสำเร็จได้แต่จงเชื่อเถอะค่ะว่าในทุกๆความทุกข์เนี่ยไอ้ความสุขมันต้องเข้ามามันจะมาช้าหรือเร็วเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นใจเย็นๆชีวิตมามันจะต้องเป็นของคุณอย่างแน่นอนความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมันต้องมาเป็นของคุณอย่างแน่นอนนะอย่าลืมนะว่าคุณได้คิงเหรียญนะปลายปีเตรียมพบความสำเร็จได้เลยขอให้โชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ